น้องนะครับมื้อนี้ก็มาฮอดคันที่สองนะครับเด้อนะครับมาติดให้เสี่ยใหญ่นะครับ อ้ายเรานะครับ มีรถไถหลายคันนะครับอยู่นี่อยู่ นะครับอยู่ไอ้อำเภอหยังก็เช่น โพนทองนะครับโพนทองลูกค้าเฮาก็หลายนะครับบ้านดงดิบ พุ่นน่ะอีกเครื่องนะครับ สมัยแต่ก่อนพุ่นละคันนั้น นะครับ อันนั้นก็เป็นเครื่องยนต์มันเฮาสมัยก่อนนะครับ แม่น อันที่เห็นพี่น้องเห็นนะคือเครื่องยนต์มันสมัยแต่ก่อนพวกผมนะครับ สามถึงสี่ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็นะครับคันใหม่อีกนะครับ บ้านใกล้เลียนเคียงกันนั่นแหละ อันนี้เป็น เอ็ม ยู นะครับอันนี้ ก็น่าจะติดตั้งประมาณจักสองชั่วโมงก็น่าจะแล้วนะครับ นะครับ เพราะว่าแถวนี้นะครับโพนทองเขาจะเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันหลายเฮ็ด เฮ็ดกันหลายนะครับพี่น้อง เบิ่งเอารถ ให้พี่น้องเขาเห็นเลยนะครับ แล้วก็นะครับ เขาเจ้าก็เคยใส่น้ำมันเฮาแล้วนะครับ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรนะครับ เพิ่นตอบโจทย์เพิ่นนึงใส่เฮานะครับพุ่นคันหนึ่ง บ้านนี้น่ะหลายนะครับบ้านนี้ บ้านบาตากาดงดิบ อีกข้างบ้านไกลเลียงเคียงอีกนะครับหลายนะครับ น้องแวงตัวยังน้องแสงธงยังก็นั่นล่ะอีก เยอะนะครับผมผมไล่ไปถึงหรอก แต่บ้านนี้ประมาณห้า ห้าหกเครื่องแล้วนะพี่น้อง สำหรับค่ายเฮานะครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้ดอกพี่น้องเพิ่นมักเพิ่นจึงสั่งเฮานะครับ มักบ่มักพี่น้องก็เบิ่งเอานะครับเออ นะครับ สำหรับ อุปกรณ์ไอ้อุปกรณ์การเกษตรมันหลายเนาะพี่น้องพี่น้องก็เบิ่งเอา พี่น้องมักค่ายใดพี่น้องก็เอานะครับสำหรับค่ายผมบ่บ่เป็นหยังนะครับ คือว่าเฮาบริการคือจังเห็นแหละพี่น้องนี่แหละ ผู้ใดมักจังใดก็เอาจังซั่นล่ะครับ ตาม ตามผลงานตามอุปกรณ์ตามทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้อง เอาเดี๋ยวต้องเบิ่งตอนมันแล้วนะครับพี่น้องนะครับ นะครับคันที่สองนะครับพี่น้องนะครับไอ้เราผ่ายี่สิบผืนยี่สิบผืนนะครับ เนี่ยเป็น เอ็ม ยู นะครับห้าเจ็ดนะครับ โพนทองนะครับบันดงดิบ หลายคันแล้วพี่น้องอยู่นี่ นะครับ บ้านกันเคียงเขาจะว่าติดน้ำอูของหลายนะครับ กำลังเก็บงานพี่น้อง แล้วสิยกกับพี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับ เอ็ม ยู นะครับ สตาร์ทด้วยตัว นะครับนายกมันพี่น้องผู้ใดมักสะดวกสบายก็เอานายกมันให้พี่น้องไปใส่ ยกอ้อยก็ดียกหยังก็ได้นะครับ แล้วแต่เราพลิกแพลงเอานะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้หัวคีบแบบ แบบอเนกประสงค์แบบง่ายๆก็นะครับมูลค่าก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ สำหรับหัวคีบ ถ้าผู้ใดมีแบบนี้แล้วนะเราสามารถเติมหัวคีบได้นะครับ แต่ว่าเฮ็ดแบบครอบครัวนะครับ บ่ได้เน้นว่า ใช้งานหนักนะครับ ครับ คำแล้วล่ะ เอาปืนยิงเลยกว่า เสร็จจากนี้เราก็จะไปพุ่นเด้อบัดพี่น้อง ไปจังหวัด เนี่ยนครสวรรค์บ่คือเพชรบูรณ์ นะครับไปเติมหัวคีบให้เขาเจ้าเขาเจ้ามีแบบนี้แหละแต่ไปเติมหัวคีบให้นะครับ ลูกค้าเก่าชัยภูมิชัยภูมินะครับอยู่เทพสถิตนะครับ ยันมาสามสิบเก้าแรง รถน้อยนะครับ จะไปเติมหัวคีบให้เขาเจ้า นะครับ ครับเดี๋ยวยงให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ นะครับเดี๋ยวไปพอกันขั้นต่อไปนะครับพี่น้อง
มันมีเส้นโยง